ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของท่องเที่ยวในรายการเรื่องเที่ยวเช้านี้ ก็อยู่กับหมวกนะครับ
และก็โก้นะครับ หลักๆก็คือเราจะคุยเรื่องเรื่อง
อ่ะ
อัปเดตข่าวท่องเที่ยวนะ
อ่าใช่
ว่าตอนนี้ในโลกของการท่องเที่ยวมันมีข่าวอะไรมาบ้าง อืม
ว่าสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจอะไรเงี้ยก็มาพูดคุยกัน อืม
นะครับ แล้วแล้วสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจ
สัปดาห์นี้อ่าเราไปเจอไอ้นี่มาจากตัว Knife Life Party Guide
เว็บไซต์ Nightlife
เขาจัดอันดับเราเอาแค่ท็อป ยี่สิบ เมืองปาร์ตี้ที่ดีที่สุดในโลก ความน่าสนใจก็คือกรุงเทพของเราติดอันดับที่ห้า อันดับหนึ่งก็คือเมืองไอบิซาที่ของประเทศสเปนนะครับ แล้วก็อันดับสองก็คือริโอเดจาเนโรของประเทศบราซิล
อืม
อันดับสามก็คือเบอร์ลิน
เบอร์ลิน
อันดับสี่ก็คือนิวออร์ลีนลุยเซียนาของอเมริกา แล้วก็เราได้เป็นอันดับห้าสำหรับเมืองกรุงเทพนะครับ
อ่าฮะ
ก็เมืองยามค่ำคืนที่น่าสนใจก็มีอย่างลาสเวกัสนะ ซึ่งได้มาอันดับหก ทั้งที่จริงลาสเวกัสนี่เป็นเมืองแบบ
Entertainment ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
entertainment เมื่อ เป็นเมืองกลางคืนจริงๆอ่ะเออแต่ยังติดอยู่อันดับหกเลยเออ
อืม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  มันจะเป็นเรื่องแบบรายเขาเรียกรายจ่ายไหมมันอาจจะแพงป่ะหรือไงอืม
อืม ก็เป็นไปได้ แล้วก็ อ่ะ อีกอันหนึ่งที่หลุดมาอันนี้น่าสนใจเหมือนกันก็คือกรีซ ก็คือเมือง อ่า เป็นเกาะนะ มิคอนอส
อือฮึ
อืม แล้วก็อันดับแปดจะได้สเปนบาร์เซโลนา
ครับ
ครับ แล้วก็อันดับเก้าโตเกียว
โตเกียว
ก็คือเป็นเมืองที่ อ่ะ ยอดนิยมของพวกเราที่ชอบไปกันนี่เอง่
ใช
อ่าอันดับสิบก็อย่างอัมสเตอร์ดัม สิบเอ็ด ลอนดอน อะไรอย่างนี้ แล้วก็
อ่า
สิบสอง มีไมอามี่
ก็ความจริงเขาลำดับมาจนถึงเอ่อกี่ประเทศนะพี่หมวก
สามสิบห้า
สามสิบห้าประเทศเลยครับสามสิบห้าประเทศสามสิบห้าเมือง
อืม
เนอะเออไม่ใช่สามสิบห้าประเทศต้องใช้คำว่าสามสิบห้าเมืองดีกว่าเพราะมีบางประเทศซ้ำกัน
ก็อันดับหนึ่ง อ่า น่าสนใจมากโดยความที่ไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเกาะของประเทศสเปน
อืม
ซึ่งความ ความโด่งดังของเขาเนี่ยก็คือว่าเหมือนเป็นเกาะที่แบบปาร์ตี้ มีความยิ่งใหญ่ แล้วก็ทุกคนทั่วโลกเหมือนแบบเหมือนไปที่เนี่ยเพื่อไปปาร์ตี้กัน แล้วก็มีความสวยงามในของตัวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
อืมพอพูดมาแล้วนึกถึงเกาะเต่าประเทศไทยเหมือนกันนะแบบ full moon party อะไรอย่างเงี้ยนะอืมอืมอืม
อ่า เออเหมือน นิดนึงนิดนึงนะแต่ แต่ของเรานี่มาอยู่ที่อันดับที่ห้า
ครับ
ก็คือตัวของกรุงเทพนี้เลย
อ่ะ
ซึ่งเขาก็ให้ความโดดเด่นไว้ของแอเรียเราก็คือของถนนข้าวสารโรด
ตามบทความนี่คือเจาะจงมาก
ใช่ แล้วก็
คือข้าวสารรถเป็นอันดับที่หนึ่ง
สุด สุดยอดของจุด อ่า นักท่องเที่ยวชาว backpacker
อ่า
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นี้ไง เขามีให้เติมว่าเหมือนแบบ อ่า อย่าง อ่า โซนทองหล่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ของบ้านเราอ่ะ มันมีพวกบาร์ ค็อกเทลบาร์ มีคลับที่น่าสนใจ
อ่า
อ่า
ก็คือเขาจัดอันดับว่ามันเป็นแบบมี เครื่องดื่มหลากหลายชนิดให้เลือกคัดสรร
ใช่ อ่า แบบ
ในการที่มาแถวนี้อ่ะมันมีอันนึงที่พี่สนใจคือในตัวโตเกียวที่ได้อันดับเก้า
อืม อืม
เอออันนี้ชอบเพราะว่าความจริงโตเกียวตอนแรกมันเป็นเมืองวุ่นวายนะจากที่เรารับรู้กันแต่ว่า
อืม อืม
มันก็มีแบบที่เขารีวิวว่ามันเป็น nightlife scene ที่ดี
อืม
อ่าด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องของแสงสี
อืม
เออหรือว่าเรื่องของการดีไซน์เขาเรียกร้านสไตล์ต่างๆที่มันสวยลงตัวอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม อืม
อืมซึ่งก็จะมีย่านชิบูย่าและย่านชินจูกุเนี่ยที่ได้รับความนิยม
อืม อืม
อืม
ก็อันนี้ก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ที่จะติดอันดับกับเขาด้วยนะครับ
อืมอันดับที่เก้านะครับใครสนใจก็ไปดูได้จากเว็บไซต์
อืม โอเค
Night Life
ปาร์ตี้ไกด์
Party Guide นะครับจัดอันดับไว้ถึงสามสิบกว่าเมืองด้วยกัน
อืม
นะครับอ่ะมาข่าวอื่นบ้างดีกว่า
ข่าวเอามาข่าวรถไฟฟ้ากันหน่อยดีไหม
ได้ครับ
คือตอนเนี้ย อ่า ตัวของ บี เอ็ม ผู้ได้รับสัมปทานนะนะ ในการทำรถไฟฟ้าสายสีส้ม ตอนนี้เขาก็เตรียมเจ็ดหัวเจาะที่จะเตรียมมาขุดดินทำต่อละ หลังจากที่มันมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลใช่ปะ แล้วก็กับตัวของ บี ที เอส สรุปจบรวมก็ บี เอ็ม เป็นคนรับสัมปทานตัวนี้ไป
บี เอ็ม ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดิน
รถไฟฟ้าใต้ดินใช่
อืม
ช่วงตอนนี้อยู่ในช่วงของขุดสำรวจสาธารณูปโภค แล้วก็ดูภาพรวมของโครงการเนี่ยคืบหน้าไปแล้ว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยระยะทาง สิบสามจุดสี่ กิโลเมตร จำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด สถานี ซึ่งเขาคาดว่าในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะเริ่มปิดการจราจร หนึ่ง ช่อง เพื่อเริ่มงานรื้อย้ายสาธารณูปโภคใน ห้า สถานีแรก ซึ่งก็ได้แก่สถานีบางขุนนนท์ สถานีศิริราช สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สถานียมราช และสถานีประตูน้ำ อันนี้สำหรับใครที่อยู่แถวนั้นก็ต้องเตรียมตัวรถติดไปอีกน่าจะมี
อืม
สี่ ปี ห้าปี
สี่ปีห้าปี
ใช่ เขาก็จะเริ่มปิด แล้วเพื่อแบบล้อมรั้วสังกะสีก่อสร้างแล้ว
อืม
แล้วเขาก็คาดว่าปลายเดือน อ่า พฤศจิกาปี หกเจ็ด เขาก็จะปิดจราจรอีก หก สถานีที่เหลือ ก็คือสถานีสนามหลวง สถานีหลานหลวง สถานีราชเทวี แล้วก็สถานีราชปรารภ แล้วก็สถานีดินแดง และสถานีประชาสงเคราะห์นะครับ
อืม
อืม เขาจะเริ่มสร้างผนังกำแพงใต้ดินก่อน แล้วก็ทยอยเหมือนแบบเริ่มขุด โดยในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขาจะส่งเครื่องจักรเข้าพื้นที่ตั้งแต่ต้นปี หกแปด แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ปี การเริ่มจุดเจาะทางวิ่งเขาจะเริ่มปี หกเก้า โดยเขามีหัวเจาะที่เตรียมไว้ทั้งหมด เจ็ด หัว เจ็ดหัวเจาะ แล้วคาดว่าในใช้เวลาเนี่ยสองปีในการขุดเหมือนกัน
อือฮึ
อืม ก็จะเสร็จโดยรวมก็จบที่ปี
อืม
เจ็ดสาม ห้าปี
โอเค
อืม
อ่ะถัดมากันอีกข่าวหนึ่งครับ
ครับ
เป็นข่าวที่น่ากังวลหน่อยก็คือตอนนี้ที่ภูเขาฟูจิเนี่ย
อืม
ปกติจะมียอดที่ยอดเขาจะมีหิมะปกคลุม
อืม
ในช่วงประมาณสักเดือนตุลาลงมาเนี่ยมันจะเริ่มมีหิมะปกคลุมแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้ไม่มา
อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้น
อืม
หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสโดยประมาณเพิ่มขึ้นจากเดิมนะ
อืม อืม
เออเลยทำให้บรรยากาศอากาศที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเกิดความร้อนปกคลุมยาวนานหน่อย
อืม
อืมเลยเป็นเหตุเป็นผลว่าตอนนี้ความจริงที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยควรจะต้องมีหิมะปกคลุมตั้งแต่ตอนต้นเดือนตุลา
อืม
กลายเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีมาเลย
อืม
อืม
อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าถ้าใครจะไปฟูจิช่วงเนี้ย เหมือนแบบคาดหวังว่าจะเห็นหิมะ เหมือนไปถ่ายรูปแชะอะไรเงี้ย อาจจะต้องผิดหวัง
ตอนนี้มีหลายสื่อนะครับถ่ายรูปมาก็จะเป็นภูเขาไฟฟูจิเขียวๆเลยอะ
เขียวๆเลยเหรอ
เขียวๆเลยแบบไม่มีหิมะปกคลุมมันไม่สวยเลยอะ
อืม
อืมปกติเราจะเห็นว่ามันจะมีหิมะปกคลุมแล้วมันสวยดีครับ
อืม ก็อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วก็ลองติดตามดูนะครับ
อือฮึครับอันนี้เป็นเรื่องน่ากังวลนะครับ
ก็ประชาสัมพันธ์สำหรับงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ก็กลับมาอีกครั้งกับงาน Awakening Bangkok เทศกาลแสงไฟและศิลปะดิจิทัล อ่า ประจำปีของกรุงเทพนะครับ มาปลุกย่านพระนครด้วยแสงไฟโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ อ่า โดยปีนี้เขาจะจัดขึ้นในธีม One Light One Life ปลุกไฟย่านเติมไฟคน โดยในปีนี้มีศิลปกรรมไฟและกิจกรรมมากกว่า สามสิบห้า ผลงาน ออกแบบโดยนักออกแบบทั้งไทยและชาวต่างชาติ รวมไปถึงมีทั้งนิสิตและนักศึกษาจากหลายสถาบันด้วย โดยเส้นทางเดินชมแบ่งออกเป็น สี่ เส้นทาง แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกันด้วย อันนี้เราสามารถเดินไปถ่ายรูปแชะรูปไปอะไรเงี้ย โดยถ้าใครสนใจนะสามารถขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที แล้วขึ้นที่สถานีสนามชัยหรือสถานีสามยอดก็ได้ ตัวงานจะจัดแสดงตั้งแต่ หกโมงจนถึง ห้าทุ่ม เราอาจจะต้องเช็คนิดนึงว่าจุดไหนแบบปิดกี่โมงอะไรเงี้ย บางจุดมันอาจจะมีปิด สามทุ่ม บางจุดอาจจะปิด สี่ทุ่มอะไรเงี้ย อาจจะต้องเช็คดูดีๆอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สำหรับอันนี้ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อือฮึ
นะฮะ
สำหรับใครที่อยากเช็คข้อมูลก็สามารถเช็คได้ที่แฟนเพจ
อ่า
Awakening Festival ได้เลยนะครับ
อืม
อืมย้ำกันอีกทีงานมีตั้งแต่วันที่แปดจนถึงสิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนนี้จ้ะสำหรับวันนี้เรื่องเที่ยวเช้านี้ก็
อืม
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ